ค่ะมื้อนี้โชคดีเด้อค่ะพี่น้องมาพ้อเซียนท่าวาลีเด้อค่ะ เพิ่นมาซื้อของอยู่ร้านโนบิวตี้ค่ะพี่น้องเฮาก็เลยสิบ่พลาดมาตามเอา แนวทางสูตรหวยคำนวณเด้อค่ะพี่น้องค่ะเซียนท่าวาลีเด้อค่ะได้ข่าวว่าถือเลขติดต่อกันนี่หลายงวดจนได้ซื้อทองเส้นบากไงน้ำคอเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาทารับชมรับฟังเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยตื่นเต้นเด้อค่ะ เห็นเซียนเห็นผู้โชคดีเด้อค่ะเฮาก็เลยสิตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆเนาะตาเนาะ
ถือว่าละ
<laughs> ป๊าดตาคือได้ใส่ทองเส้นบักใหญ่แท้ตาโอ้ยเซิ้นเซิ้นตานางแหน่ให้
อ๋อ
ให้ฟ้าพารวยสัมภาษณ์อันที่มาที่ไปจั่งใดคือได้โชคได้ได้ลาภคือหมานแท้มันก็เป็นมืดๆนะตาเฮาหันหันหันมาจั่งซี้ก็ได้ตาเออตานั่งจั่งซี้
มันเป็นเลขวิ่งเด้อ
จ้า
เลขวิ่งหาตัวประกบเอา
เดี๋ยวเด้อตาถาม ตา ว่าจั่งใดงวดว่าหั้นได้หลายปานใดเลขเจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่
มันก็บ่ได้หลายหรอก
บ่
อืมบ่ได้ซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนคือเขาเจ้า
ช่วงนี้ตาคือล่ำซำแท้
โอ้ยลำซ้ำก็สิเป็นหยังเนาะไงบอก
ตาหมานมาจักงวดแล้วตาเว้าสู่ฟังแหน่
สามสองก็ถูกอยู่แปดสามก็ถูกงวดได้แปดสามหั่นเหลือสามแต่ว่าเตะสองถิ่มมันก็ออกสองสี่สี่สองบ่
แนวทางของตานี่เป็นสูตรคำนวณบ่ตา
คำนวณแต่ว่าให้เฮ็ดเป็นเลขวิ่งหาตัวประกบใส่เอา เจ้าของหาตัวประกบใส่เอาบ่แม่นเลขจับคู่สิให้เด้
เอาเหรอแต่คือจับคู่ตาก็จับคู่เอาเองของตา
เออ เออจับเอา เอาเลขวันเจ้าของจับใส่เจ้าของซื่อๆบางทีเลขวันก็ห้ากับหก
อืม อืม อ๋อตาก็เอากำลังวันมาจับใส่เลขวิ่ง
เอามาใส่เลขวันเออ เออ
อันสูตรนี่ตาเฮ็ดเองแม่นบ่
เฮ็ดเองออกมาปั๊บออกจากมือนี่
อือ
คือไปทางเท้าเลย
เออ
หาขอให้ฮู้เลขสามตัวท้าย
อ๋อ
สิคำนวณแล้วก็สิบอกว่าสิมาตัวใดแล้วก็เท่านั้นล่ะก็สิดังบ่ดังก็แล้วแต่เลขผู้อื่นสินั่น
ค่ะ ค่ะ
บ่ให้มีสองสามมือว่าเฮ็ดได้โดแต่มือออกคือบอกเลย
ค่ะ
นั่งถาอยู่นำกันเลขสามตัวออกก็เฮ็ดแล้วก็บอกเลย
ค่ะ
เออ
ป๊าด
มีบ่มีไม่รู้เออบ่ได้แม่รอ
เลข วิ่งตานี่เฮ็ดมาจักปีแล้ว โดนปานใดแล้ว
มันโดนแล้วจนยายเธอยายหยังรู้จักเบิดล่ะ บอกคำนวณ
แล้วมันเข้ามาทุกงวดเลยบ่ตา
มันก็มีพลาดมีหลุดแหน่อยู่นอกนั้น
ประมาณสถิติของมันนี่คือ
สิบสองสิบสองเข้ามามาพลาดเที่ยหนึ่งนอกนั้นก็เข้ามาตลอด
พลาดจัก เข้ามาตลอด
อะไรมาเออแต่สิบสองมันมานำกันได้ได้หนึ่งกับสองมันออกสิบสองมันเข้ามาแตะกอนพุ่นอีกเฮ็ดมาแต่โดนแล้ว
อ๋อ ค่ะตา ป๊าด
ก็เรียกเป็นเลขอันวิ่งเลขบนล่างบ่รู้
ค่ะ
แต่คำนวณเฮ็ดออกมาเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้เลขวิ่งนี่บ่ได้เป็นหลักร้อยพอเที่ยนอกหันหลักหน่วยหลักสิบบนล่างไปได้
ค่ะ ค่ะตา
งวดว่างหันวิ่งหาล่าง เจ้าของหลอกเด็ดเองหาล่าง แต่ว่าทั้งบนทั้งล่างเด้
อืม
วิ่งล่าง
ตาเขียนเลขงวดที่แล้วให้เบิ่งแหน่ ตาให้เลขงวดที่แล้วตัวใด งวดที่แล้ว งวดที่มันออกเจ็ดห้านี่
เจ็ดห้า
เออ ตาให้ตัวใด
งวดเจ็ดหาน
เออตาเขียนให้แหน่
ผิดบ่มา
งวดเมื่อกี้นี่แหมเจ็ดห้าตาถือเจ็ดห้านี่แหม
เออถึงเจ็ดหานเลขอันเอาเลขคำนวณอันเลขอันประจำวันเจ้าของอ่า
อ๋อ แต่เลขวิ่งแต่เลขวิ่งมัน
ห้ากับหก เลขวิ่งนี่ผิดเที่ยนี่เที่ยเดียวเที่ยแปดกับเก้า
อ๋อ ให้แปดกับเก้าแม่นบ่
แปดกับเก้านอกหันสามสองก็ถือเด็ดสอง
อ๋อ
ตัวเดียวได้หนึ่งกับสองเตะหนึ่งถิ่มเอาสองตัวเดียวออกสามสอง
จ้ะ จ้ะ
ตอนนั้น
ป๊าดแต่ว่าเลขวิ่งงวดที่แล้วให้แปดกับเก้าแม่นบ่แต่ว่าเลขประจำวันน่ะมันมาเจ็ดกับห้า
เออ มันมาหา
มันมามันมี มันมาห้า
เออหากับหก
ห้ากับหก
เออมีเจ็ดอีกความแต่ว่าหากบ่เว้าหลายตัวเพราะว่าเซียนผู้นี้บ่สิบ่เว้าหลายตัวแต่แต่เลขวิ่งเลขแล่นนี่ก็จะให้แค่ตัวเดียว
และ อืม จ้ะ จ้ะ
เจ้าของล่ะแต่จากฟันธงว่า
อืม
ตัวเดียวบ่ให้หลายตัวผู้ที่ซื้อจังบ่นั่น
เลขนี่ บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่หรือว่าซื้อบนกับ
มันไปบนรางได้แค่นั้นเลขเลขวิ่ง
อืมสามารถ จ้ะ แล้วที่นี่มื้อนี้มื้อนี้อยากขอทั้งเลขประจำวันกับเลขวิ่งของตาได้บ่
บ่แม่นเลขจับคู่ ประจำวันเจ็ดกับหก
จ้ะ เจ็ดกับหก
อืมบอกบอกแค่สองตัวตัวสามกันมีสามเจ็ดสามหกแต่ว่าบ่เอาสามเอาเจ็ดกับหก
เออตาเขียนให้แหน่เลขประจำวัน ประจำวันแล้วก็เขียนเลขของตา
เอาเขียนเขียนเอาไว้หัวผู้เขียน
เอาเอาว่าเป็นหยังซั้น
เออเออ
ประจำวันนี่เจ็ดกับหกแม่นบ่
เจ็ดกับหก
เออ แล้วทีนี้เลขวิ่งตาสูตรของตาเฮ็ดออกมานี่ได้ตัวใด
เออ ได้หนึ่งกับสี่
ได้หนึ่งกับสี่เจ็ดกับหกแล้วก็สามนำแม่นบ่ประจำวันแถม
เออเออสามตัว
เจ็ดหกสามเนาะ
เออออกวันเสาร์
อืมเจ็ดหกสามหนึ่งกับสี่เนาะตา
อืม หากบ่อยากเว้าหลายตัว
แต่ยังบ่จับคู่แม่นบ่
บ่บ่ได้จับคู่เด้บ่ได้จับคู่อันนี้แค่บอกเลขวิ่งซื่อ
ตาสิจับคู่ให้มื้อใด
ให้จับเอาเองบ่เคยจับให้
บ่เคยจับให้แม่นบ่
เออเจ้าของจับเอาถือก็ถือดวงแต่ว่าเลขวิ่งมันมันมาพลาดวางแปดกับเก้างวดนี่นอกหันบ่พลาด
เดี๋ยวเด้อตา บางเทื่อเลขเลขวิ่งนี่มันก็ส่วนน้อยที่สุดเนาะมันจั่งสิกอดคอกันมา
อืม
สิบงวดมาเทื่อหนึ่งเนาะกอดคอกันมา
เออเออเออนั่นล่ะ
อืม
มันจะแยก
จ้ะส่วนมากมันสิมาโตเนาะแม่นบ่ตา
เออมาตัวเออมาตัวลางเที่ยก็มาสองอยู่
บางเทื่อก็มาสองเทิงล่างเทิงบน
เออตามเฮ็ดมามาสองอยู่วัง
จากสถิติสองถ้ามาสองตัวนี่ มันมาดุบ่ดุ
มันสิแยก บ่
บ่ดุแต่ส่วนมากสองตัวมาตัวนี่สิมา
บ่ดุ อยากแยก เออสองตัวมา
มานี่คือเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
อืม
มันสิมานี่สองตัวมาตัว แล้วเลขประจำวันที่ให้ตาให้นี่เด้จ้ะมาทุกงวดบ่
เข้าตัวหนึ่งก็มี
เข้าตัวหนึ่งบางเทื่อก็มากอดคอกันมา
อืมก่อนข้อกันมาเท่านั้น
อืมเอานี่พี่น้องคะเลขของเซียนทาวลีเนาะ
อืมทาวลี
เซียนท่าวาลีเด้อค่ะ พี่น้อง ตาให้จังซี่เด้อพี่น้อง เลขวิ่งงวดนี่ตาให้หนึ่งกับสี่เด้อพี่น้องบนล่างเด้อค่ะ อันเลขประจำวันของตานี่เจ็ดหกสามตาให้ประกบใส่หนึ่งกับสี่เด้อค่ะ จับคู่เด้อพี่น้อง เอาฝาฟ้ารวยคือเขียนสิบเจ็ดสองเทื่อล่ะตา
อืม
เดี๋ยวเอาพี่น้องคะตาให้จับคู่จังสี่เด้อพี่น้องหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสามหนึ่งสี่เจ็ดสี่หกสี่สามพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องไปเสี่ยงโชคนำกันในงวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกห้าเด้อเซียนท่าวาลีเด้อค่ะพี่น้องเลขนี่กลับอยู่บ่ตา
ครับ
กลับนำเด้อค่ะเพื่อความไม่ประมาทเด้อเลขของตาเซียนท่าวาลีนี่เป็นสูตรหวยคำนวณนะคะพี่น้องบ่แม่นความฝันเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อตัวเลขมีเข้ามีหลุดก็บ่ว่ากันเด้อค่ะงวดหันแปดเก้าเนาะตามันหลุดเนาะ
มันหลุด
มันหากะหลุดเนาะ
อืมหัวแตะหลุดนั่นล่ะ
หากะหลุดงวดแรกเนาะตั้งแต่ที่เฮ็ดมา
เออเออ
สิบงวดหลุดเทื่อนึงก็เรื่องธรรมดาเนาะพี่น้อง
เออเออเออมันธรรมดามันโดนแล้ว
แม่นอยู่มึงดูตาบ่แม่นธรรมดานะคะท้องสิบักใหญ่เด้อนี่เพิ่นหมานเลขเด้อค่ะนี่
โอ้ยมันแย่งแต่
สูตรคำนวณเด้อนี่สูตรคำนวณเฮ็ดเองถูกเองค่ะพี่น้องถูกติดต่อกันมาจากงวดละตาย้ำอีกเทื่อแหน่หลาย
แต่พัดซื้อมามันก็บ่หลายดอกแต่ว่ามันก็บางกี้ก็สามงวดอยู่
ติดกันเนาะ
แต่แปดสาม
อืมบางเทื่อเราก็จับคู่บ่ได้เนาะ
แล้วเออเออแปดสามแล้วก็สามสอง
ค่ะ
แล้วก็
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
อืมตาตาเฮ็ดออกมาก็ได้น้อยคู่จั่งซี้แม่นบ่
เออห้าศูนย์ก็ถืออยู่แต่พุ่นละอัตเลขของวิ่งหามันหาบนหาล่าง
ป๊าด อือแต่ว่าส่วนมากตาซื้อเลขของเจ้าของแม่นบ่
ของเจ้าของถามโลดบ่สนนำ
อืมพี่น้อง
เลขอาจารย์เลขไผ
ค่ะมื้อนี้เราโชคดีเด้อค่ะเรามาพ้อ
เลขเจ้าของเฮ็ดได้ก็มีแต่บอกเขาเจ้า
เรามาพ้อคนดวงดี
เขาเจ้ามีแต่โทรมาถาม
ค่ะตาป๊าด
หาประกบเอา
เพิ่นเป็นคนดังเด้อค่ะฟ้าพารวยหากะมาพ้อเพิ่นอยู่ร้านนกบิวตี้ก็เลยขอสัมภาษณ์กับตาเนาะตาขอบคุณตาหลายๆเด้อที่ให้สัมภาษณ์ให้แนวทางให้โชคให้ลาภให้ เอฟ ซี ของฟ้าพารวยหมานๆเด้องวดนี้ตาอั่นตาเคยฝันอยู่บ่คะฝันได้บ่ความฝัน
ฝันได้ก็บ่เสียความฝัน สู้เลขคำนวณบ่ได้
อ๋อ เลขตามั่นใจเลขคำนวณแรงแม่นบ่
คำนวณดีกว่า
ตา งวดก่อนกับงวดนี้งวดก่อนเนี่ยมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์งวดนี้มั่นใจกว่าหรือว่าจั่งใด
งวดนี้ต้องมั่นใจมันมันมันพลาดมาเมื่อกี้นี่มันต้องเข้า
อ
ปั๊บโลดื
ม
บ่บนก็ล่างล่ะมีใดตัวใดตัวหนึ่งล่ะ
ถ้ามันเข้าถ้ามันหลุดปุ๊บมันสิเข้าเลยแม่นบ่
เออเออเข้าเลยบ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งล่ะหนึ่งกับสี่นี่
เอาพี่น้องตาว่ามั่นใจเด้อค่ะมั่นใจมั่นใจแรงงวดนี้
ว่าเพื่อนมั่นใจอยู่เดี๋ยวนี้มั่นใจหนึ่ง
มั่นใจหนึ่งแรงบ่ตา
หนึ่งแห้ง
โอ้มั่นใจเด้อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์โลดมั่นใจหนึ่งเลยล่ะ
เอาพี่น้องตามั่นใจหนึ่งเด้อค่ะหนึ่งมาแรงว่าซั่นตาว่าหนึ่งมาแรงผู้ใดมีตัวประกบหนึ่งเอาจับใส่เลยพี่น้องแต่ว่าที่ตาให้ก็คือสิบเจ็ดสิบหกสามหนึ่งทำนี่ถ้าผู้ใดมักเลือกหลักหนึ่งเนาะหลักสี่กับสี่เจ็ดสี่หกสี่สามเอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณตาหลายๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะตา
คุณอืม